บุญกฐินเป็นบุญพิเศษ เป็นการละทาน ถูกจำกัดด้วยกาล ฉะนั้นบุญพิเศษเนี่ย ดวงบุญหรือว่าสายบุญมันก็เลยพิเศษ สายบุญนี้เชื่อมได้หมด เชื่อมทั้งภาคโปรดภาคปราบ เชื่อมเจดีย์ แม่ของคงคาด้วยบุญกฐิน ด้วยบุญกฐิน อานุภาพบุญกฐิน เมื่อเราทำแล้วเรานึก นึกถึง เจดีย์ ที่สำคัญเจดีย์พุทธคยาเจดีย์ทั้งหลายชเวดากอง ยิ่งเรานึกได้มากเท่าไหร่ เราเห็นได้มากเท่าไหร่ กองบุญกฐินที่เราทำ ก็จะมีพลังอานุภาพมากเท่านั้น ยิ่งเชื่อมได้มากเท่าไหร่ เชื่อม องค์เจดีย์ที่เก่าแก่ที่ ประดิษฐานอยู่ตามที่ต่างๆได้มากเท่าไหร่ กองบุญกฐินที่เราทำจะมากจะน้อยเนี่ย ก็จะมีพลังอานุภาพมาก พลังเต็มเปี่ยม เพราะที่เห็นนี่คือ บุญกฐินเป็นกาลทาน แล้ว เส้นขนานระหว่าง ภาคโปรดกับภาคปราบเนี่ยมันยังไม่เชื่อมกัน แต่ถ้ามีบุญ บุญใดบุญหนึ่งมาเชื่อม อย่างเช่นบุญกฐินมาเชื่อม เพราะปีหนึ่งทำครั้งหนึ่ง บุญกฐินมาเชื่อมหรือบุญบูชาเข้าที่เข้าพระมาเชื่อม ก็จะทำให้ เส้นทาง เส้นทาง คือมรรคมีองค์แปดเส้นทางของ สายบุญท่อทานบุญเส้นทางการสร้างบารมี มันมาจดกัน จดกันที่ศูนย์กลางกายจากอายตนะนิพพานมาจดที่ศูนย์กลางกาย ของ ตัวเราเอง ก็จะทำให้ความปรารถนา สำเร็จได้ง่าย ถึงจะฟันฝ่าอุปสรรค มากมาย แต่ถ้าเราเชื่อมบ่อยๆ ทำบ่อยๆ บุญนั้นก็จะเป็นบุญอจินไตย คือ เป็นบุญที่ ไม่มีวัน สิ้นสุด เป็นสายบุญท่อทานบุญที่เชื่อมกันตลอดในทั้งหมด